뉴, 찡징와이가면 에비팅 마이루, 찰리, 찰리 바인 뉴제트스키, 라이어 찰리 라이어. I can't I, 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 I tell you. Why? I first time jet s i but I don't know room. But I say, Oh, timing. What room? Me, Charlie. Charlie, 잠깐만, 잠깐만, you liar. You liar. What liar? You liar. Me? 잠깐만. Timing. What's wrong? Ch Charlie. You you before? c o m e i n take jet ski. Play jet ski. You k new jet ski? No. Get 왜 나나? New jet ski. 진짜. 방 빌. I I I don't liar, please. 방 빌. You when? c o mean go Korea time. You buy jet ski? Before. Before go. When. บิ๊กคอร์โกยูไบอร่อยไบดีพร้อมถูกไม่คนเราสามารถคุยพร้อมกันหลายหลายเรื่องได้ไบดีพร้อมถูก I I need to know จริงจริงอยู่รองเท้าแล้วไอ้วนไบนิวบัตแคนนอดไบบิ๊กคอร์ยูเซดอนไบชารีก็เลย don't buy new buy you don buy. yes don't buy please because if you have but you say I want save money you don't have money you every if you have you sell and live sell and uh, have pay you all shopping but you will how can i worry thinking ne kan le wang use money i italy come come thinking no <laughs> funny <laughs> you think i'm not funny but i don't buy ng <laughs> FC FC เจย์นิวเ s ส k ี้ No ลองถามแล้วสีน้ำเงินอ่ะบูเจ s กี้อ่ะหยุดซี before เ o k o l i ลองถามแล้วหยุดหยุดจิงดีๆลองถาม but I don't know จริงๆข้ามิน don't know because ข้ามิน cannot p a y because bowling because s เจสกี้ m ูมา yes ลองถามแล้วเชื่อถ้าสังเกตดีๆเห็นตั้งแต่ก่อนกลับเกาหลีแล้วแค่ผมชอบซื้อของมาแล้วจอดไว้ไม่ได้ลง เอาจริงหรือเปล่าเอาคนรู้จริงเอาคนรู้จริงถ้าสังเกตดีๆอ่ะปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดสกีนั่น่ะมีตั้งแต่ก่อนกามินมาหมดทุกลามแล้วไม่ได้ซื้อเลยปุ๊ดปุ๊ดส้มพีพีไวไวตาลุกตาลุกพีพีไวรี่เล็กฟันนี่สนุกสนุกท้ออ่า new painting you new painting ฮึแล้วก็มา you f a s e why killin killin อะไรอ่ะ new face today very hot you know เนี่ยยูซีเนี่ยผิวบ oh, ุนน็อตกูดนาวโอ้ยผิวน็อตกูยูผิวตรงเน่เอา <S <S เอาเอา<ๆ>แบบจริงๆก่อนเนี่ยยูอาร์เลยอืมซัมพีเพิลโนเจสกีนั่ like, um, kid, นน่ะจอดลองทามแล้วบีฟอร์ยูโกโคเรียแค่ว่าไอส้มพสมพิบพนนิวก็มันสวยไงเขาเพิ่งเห็นไงพีเพิลพีเพิลวอนท์ t <to> ไม่ไม่พีเพิลซีก็อ๋อนิวบ c คอ s e แบบว่าเฟิร์สซีไงจริงๆลองทามแฮปแล้ว อีอพิยูจริงๆไลเออร์ไอคิลอยู่โอ้ไม่กลัว <laughs> ว่ามันเป็นไลเออร์เออชาลีเบอร์รี่หรออ๋อจนะวตเบอร์รี่หรออีอะไรเต๋อพี่ถึงเพ ển, ื่อนทุกคนนะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมอยู่ในช่วงลดน้ำหนักไม่ได้นะครับไดเอทไดเอทเ everyday ไดไดโอลี่ t ิงกิ้งไดเอท yes yes you you today only put put coming zoom down zoom down zoom down อะไรเนี่ย อันนี้บัดบัดเอ่อที่สุดราิ่กินซุปตอีกและน่าเบื่อมากๆเลยนะอย่าสั่งซุปตามอิกนะน้ำคันมากเลยฮะกินแล้วก็บ่นแสบท้องเลจริงๆีนิวยนิวจะท่กินไหม o จริงยูวันให้บายนิวไหม no i need to know จริงๆ n if you b y จริงๆง i อจริงจริงคิดอยู่ไม่หยุด catch t ันน thinking อะไรหรือเปล่าหยุดแชทแมนหยุด thinking อะไรหรือเปล่าหมีหมีมีน่ารักหมีนี่หมีมิสยูโน่หมีแบบหมีหมี walk and why turn back turn back wally dog นี่ walk มานี่มีด n น long time don't go นี่ c o s s หมี like new home โฮมหมีเวลบิกโฮมนะโฮมโฮมโฮมหมีเราจเมตรคูณเจเมตรอะแอนสลิปโซฟาสบายเอวิดเรมีดอนวันอไซเลยอ่ะยูยูเทคเอตู้เย็นมีพอร์เคินมีมีอืมเอาหมีอินตู้เย็นยังอ่ o n เก็บไว้กินตอหน้าตนนี้ฮตู้เย็นเอ่ตู้เย็นฮมีมีพอร์ชิาินตู้เย็นยังโอเค นี่ยยูติงดีๆยูแบบน่าฟันนี่ชารีก็น่าฟันนี่ยูยูแหมมแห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 ม่ไม่มเจ็อ้โหเจ็บโอ๊ยมไม่โอ๊ยโอเคลืมลืมลืมว่ายู่บนนาบสแล้วเจ็บเย่เย่สอรีสอรีสอรีผมก็ว่าแต่ผมเดินไม่ได้มาสวันแล้วนะครับเจ็บมาก ว้ยวายว้ยว้เอ้าเจ็บมาลืมลืมลืมโอเคว้ยวายวยลืมยังลืมยั่งยังยังฟินิชยัง before oh. before นะว t a เทคเมดิซินเจ็บมากคือขาเดินไม่ได้เนะ้นเ <laughs> พื่นอนไอ้วันนั้นไม่ใช่คือ ชูตติ้งตีลังกาอังกฤษอะไรนะตีลังกาตีลังกาอะไรันที่แบบชาลีตอมบลิงตอมบลิงเออแล้วแบบคือไม่ได้วอร์มไม่ได้รู้ต้องติลังกาคือเดินไม่ได้อยู่แล้วก็ไปพาเด็กๆเล่นเจ็คสกีกันเจ็บทั้งตัวเลยแบบอีกวันเดินไม่ได้มาสองวันแล้วนี่ก็นี่ก็เจ็บเจ็บจริงมันไม่ได้พูดเล่นนะคือเดินแบบคนแบบเดินไม่ได้เลยมีมีหิวมีหิวอันนี้ก็เจ็บเจ็บแขนเจ็บเจ็บมากมาเพราะว่า พาเล่นสนุกสนุกชาเล่เจสสกี้นะ่ะอยู่ติงดีๆนะ you see before เอาจริงๆนะ not funny นะเอาจิงๆ not funny เอาจริงๆเออมันต้องแบบนี้ต้องแบบนี้เอออยู่ e ีเบฟอร์ you, you go Korea yes I say I say uh, mm. when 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 they lost park uh, parking parking zone parking zone h a v when j e t s k i I first time ชาเล่อันนี้ใช่ ลองทามแล้ว n เจตสุกีหลัเดนแล้เจตสุกิ very very สวย and very clean very clean I think ก์น new เพราจริงๆบ e r สวย and very before you go ไปเรียยั yes ลองทามแล้วมันสวยชาลีเลยด้นเพลงชาลีแบบสวยก็เลยเลยจอดไว้สวยเธอกมันอะไร you think a long time is how many time อุย้ย long time เหมือนในลำเขียวอ่ะเจ็ดแปดเดือนแล้วแต่ว่าไม่เอามาตั้งให้เห็นฝังดินไว้เอ้ย you think a long time is how many time long time you only one month long time long time แล้ว you you only one month long time hey จริงอะไรจริงจริง,งอะไร <laughs> นี่จะกินส้มตำอีกแล้วเหรอเนี่ยนวันนั้นเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ซี่ไอ้ซี่จริงจริงยูยูยูต้องไปฟลีสไอ้ยูต้องไปบอทยูว่าอีไลยูคาม catch เนี่ย FC หลายคนอะ่ะไอ้ที่วันนั้นผมขึ้นเสียงส้มตำแหมไม่ทันมุกกันเลยผมก็อุตส่าห์ตบมุก,กด้วยว่าไอ <I need S 2> ้ <don 't S 2> นี่เด้งร้านส้มตำชื่ออะไรเห็นป้าแตงไลฟ์อยู่เลยตะโกนเสียงกวนตีนเข้าไปผมมันพวกแบบชอบ <You S 2> อเห็นยูว่าที่โล่งถไม่ไงไอ้ที่ ปะแตงไลฟ์ไงแล้วชาลีก็อยู่วันส้มตำชาลีเห็นปะแตงไลฟ์ชาลีเลยจะสั่งทำไมเยอะแยะในส้มตำเนี่ยยหย่ฮะไอโนเข้าใจกินเลยเด็กกินี่นะอ่ะส้มตำเจตสกิสกีพลังเตอร์ส้มตำเจตสกิสกีพลังเตอร์เจตสกิ how how you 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 how many how many you how ไงเจตสกิแพงมันแพง You you oh, eh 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 eh, eh. ah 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 before we we bike we mini bike uh. you buy the bike, bike new bike no, jing jing, jing <laughs> jing I need to know ah you buy know. buy new. <laughs> <laughs> jem, you why lie oh, ah! like <laughs> oh You why lie I I before I say tell me I mean, new but no long time. You think a long time is one day? yes yes okay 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 but you think you ชอบไละมอเตอร์ไซค์อยู่ชอบไหม you can drive go to อยู่ชอบไหมเซ่ชอบไม่ชอบ easy easy ยัยไอ้บจักชอบไหมชอบมักรกันชอบไหมออ้บอบอจักกันจักกัน ไว้์ไวท์นิวไบค์มินบ only ชาบยชาร์ีเซ่เฮ้ย I m e r e t e n g t i e n g i m e กรีนกีบค์คือ you know กรีนบอยู่ที่อยู่อยู่อยู่้อได o u t h i n a n t t ้แตแพ้พับ คิดถึงเอซทุกคนมากๆไม่โยเอฟซีเอฟวิเอฟวิล like ึกลึกแค่ไหนฮไม่้นปนี you live with me I call you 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 let it kill you die you let it die ว้าวตัดตัดแพร่ตัดตแปจ็จริงๆนะแบบเพจสกี้ <parfait> ่าทารู้สเจ็บมั้พี <c> ่ก็จะนิวเจ็สกีอะ ลองทำค่ะมิ้ง you say you think long time is coming ไอชาร์ล hmm. mm ีบายโอลี Jessica, you know. ่สีไงชาร์ลีบายมาอันสีดอนเพย์แฮปเจสกี้อีกดอนเพย์โฮมนี่ก็แฮปทูเจสกี้อยู่เนาะลองทำดอนเพย์บีคอร์สจอดเฉย